กำลังดึงมาท่านผู้ชม เอาลาก เอ่อ ลากเอ่อตุ่มที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็มาเพื่อเสริมประยุกต์ทำเป็น สำรองน้ำเอาไว้นะครับเพื่อที่จะจะได้มีน้ำประปาสะอาดใช้ต่อไปนะครับ
เออแต่เล่นโยกใจนี่ปล่อย
พอพอพอ พอกับจักมันสิจักเป็นตัวเอลแล้วมันสิเกกาทั้งเขา
เอาไปอีกไม่ได้บ่
ฮะ
โยจอให้น้อง
ตั้งตรา รถจอเส้นกระสมโยมตั้งเว้ย
นี่แน่แน่ แน่ผมมีเงี้ย
สมุกติด
แน่ผมมีเงี้ยได้ไปตัว
เดินหน้าไปอีกให้หลัง
ได้ไหม โยจอให้น้องเนี่ยวิ่งมาดัง
นี่เนี่ยหลังอยู่ประมาณนี้
เอาตัวนี้ก่อน เอาเอาเอามานี่อีกไหม
พอให้พอให้
ได้ไหมล่ะ
รถเปิดทางกัน
จะมา
เขาจะมีเทคนิค
ใหญ่ จะเรียงมานี่หรือจะมาทางนี้
นี่เบ็ดเม็ดได้
อย่างนี้อย่างนี้มานี่ไหมหรือ นี่ไงไกลไปไหม
นัดนัด
เฮ้ย
พอจะจิ้มพอจะได้เรื่อยไปคุณเริ่มทำแนวเรื่อย
เลยเลยเลยตัววิ่งได้
ยกตุ่มน้ำหนักต้องใช้ หลายคนช่วยท่านผู้ชมไม่งั้นมันก็จะ ต้องใช้กำลังหลายคนอยู่
บางบาง
กำลังยก
เฮ้ยในบ้าน
จะยกตุ่ม เพื่อที่จะเพิ่มน้ำ โอเคดูสิบรรยากาศผมพามาชม ชุมชนบ้านเราช่วยกันนะครับ ช่วยกันอย่างนี้แหละ ต้องใช้มือไม่มีอุปกรณ์ เครื่องยกรถยกนะใช้กำลังล้วนๆท่านผู้ชม ใช้กำลังยกล้วนๆเลยนะดูสิ ไม่ได้มีไม่ได้มีเครื่องจักรทุ่นแรงเลยนะท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยดูสิขออนุญาตแผ่นกล้องนะเพราะผมทำได้เห็นกันหลายๆมุมนะครับ เนี่ย อาศัยแรงจริงๆไม่ได้ มีเครื่องจักร รถยกทุ่นแรงเลยนะช่วยกัน นะครับ อาศัยแรงล้วนๆท่านผู้ชมจ๋าตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลยทุกคน มา <coughs> มา มาร่วมกันต้องระมัดระวังด้วยเวลาทำ ประมาทไม่ได้เพราะว่ามันอันตราย
ว่านี่ไม่ได้กินนักหรอก
<coughs> ครับ มันค่อนข้างจะอันตรายด้วยเนาะมันน้ำหนักถ้าเกิดพลาดพลั้งไปก็ ได้รับบาดเจ็บได้มันต้องพยายาม ประคับประคองอย่างระมัดระวังที่สุดท่านผู้ชมจ๋าต้องขอบคุณพี่น้องชุมชนมีผู้ใหญ่บ้าน มาดูแลช่วยกันนะแล้วก็ลูกบ้าน พี่น้องชุมชนเล็กๆนะไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่เนาะหมู่บ้านน้อยๆนะครับ ใช้เทคนิคใช้วิธีการ ภูมิปัญญาของเราล้วนๆเลยไม่ได้ใช้ เครื่องทุ่นแรงนะครับ มีสามใบ
វាមិន ទឿលគ្នា សិនទេឲ្យយក ទៅសិនយក នេះចុះសិន
ด้านบนก็จะเป็นที่พักน้ำด้านบนนะครับ
អាអាអាយកនេះចុះសិន
ใบที่สาม ขอโทษเด้อหากแม่นภาพไหวไม่นิ่ง ก็ขอโทษจริงๆพอเดินขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายทำให้ภาพอาจจะ ไม่นิ่งเสถียรนะอันตรายมากใช้กำลัง คนล้วนๆเลยนะครับช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะชุมชนคนบ้านเรา โอ้ยตุ๊กแกน่ากลัวจัง นะครับเนี่ย ไม่ได้ช่วยหรอกมาถ่ายรูปให้เขาเฉยๆอืม
เยอะเลยเราใหญ่
ระวังหน่อยนะช่วยๆกันช่วยๆกัน
มันเป็นไรดูดู
เพราะว่า
มันประทัดได้ขึ้นได้เลยหัว
โอ้ย
แม่โม่
ลองทาง
เอ้ผมมีเลยผมมีเลย
ขี่มันเลยนะ
ผมมีหมดเลยรอหน่อยนะ
เอา ตามยั่วตามยั่ว
เอาไว้ผมมีหมดเลย
ពេកទេ
ย่างเลยหนู
หัวจุดแกอยู่อ่านนู่นโป่งตะวัน
แปรหมดเลย
มันจะแตกมันร้าวนะ
เพียงมัดนู่นตัวนอกจะลื้อโมโป่งอันนี้เลย มับเลย
อ๋อจะพวกเจ้า
แตกแล้ว
จับตามยั่วจับตามยั่ว
มาปะได้ไหมปะได้ใช่เหรอ
ตามบ้านตามบ้าน
อ๋อ
โอ้ปีเนี่ยไม่รู้ใจ
มันหลุดแล้วท่านผู้ชม มันสามารถปะได้ใหม่ใหม่ได้ใช่ไหม
ตั้งเอา
อ๋อมันชำรุดมันเก่ามัน ใช้งานมาหลายปีมันก็เลยเสื่อมสภาพปูนท่านผู้ชม ปูนที่ซีเมนต์เขาเคลือบไว้ใต้ฐานนะใต้ใต้ก้นมันเนาะ มันก็เลยไอหมดสภาพทีนี้เราต้องมาซ่อมใหม่
นี่
จะได้อัน
ยามันเน่าเลย
โอ้เขาไม่เอาเขามีตัวใหม่เขาจะทิ้งแล้วล่ะ เอาไปทำไอ้นั่นได้นี่ พี่นาฏทำห้องน้ำได้นี่
ไม่ปาดปาดออกทำบ่อเลี้ยงปลา
อ๋อเหรอโครงการเลี้ยงปลา
ไงอ่ะ
โครงการเลี้ยงปลาอีก โอเคนี่แหละคือ เออว่าข้างๆระวังนะครับระวัง โอ้มันก็เสื่อมสภาพเหมือนกันเนาะ อืม โอ้แตกแล้ว เอ้า
นี่เฮ้ยบ้านเช็ดแค่โนเตร
แตกหมดเลยนั่นน่ะ อ๋อทิ้งทำลายหมดเลย ไม่ให้เหลือแม้แต่ซากเดียว ทิ้งแล้วท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมใกล้ นี่แหละครับ ชุมชนคนบ้านเราก็จะ ร่วมไม้ร่วมมือกันคนละไม้คนละมือชุมชนได้ก็เลยไม่ต้องหาบน้ำจากบ่อไปใช้สอยสมัยปัจจุบัน อันนี้ไปไหนต่อพี่นาฏไปไปเอาอีกเหรอ
ใหญ่
ไปเอามาเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็พี่นาฏเขาก็จบ ในด้านการ ทำประปาบางส่วน คือมีความรู้ก็มาประยุกต์ใช้ ประโยชน์กับชุมชนนะครับ
ลึกจีนอนมาเลย
พี่นาฏไปเอาอีกเหรอไปที่ไหนอีกอะ
ไปไป
ไปที่ไหนอีก
ไปบ้านยายเอื้อย
อ๋อยังมีอีกหลายอันใช่ไหม
ต้องการแปดใบอ่ะ
อ๋อเหรอโอเคไปงั้นอ่ะผมรออยู่นี่แหละไป ต้องการแปดใบท่านผู้ชม
อ่ะยานี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดินหน้าก่อนพี่นาเดินหน้าก่อน
ฮะ
กล้องมันไม่โฟกัสเลย กล้องอาจจะโยกไปโยกมาในเด้อขอโทษจริงๆ ตอนนี้ไปอีกไปเอามาอีกหลายใบ ไป
อ่ะเอาไอ้นั่นออกด้วย
จะไปเอามาอีกประมาณ เอ่อสี่ห้าใบเนาะเพราะว่ามันไม่พอมันแตกไปแล้วใบหนึ่งก็จะไปเอามาเพิ่มเติม โอเคกำลังไปแล้ว ต้องไปเอามาเพิ่มเติมอีกท่านผู้ชม
มูเตดานูกัด มีตัวนอเต
ไปแล้ว เอามาเพิ่มเติมอีก
อ่ามืดอ่า นัดนัดว่ามืดว่า
ต้องเปลี่ยนคนขับใหม่ ไปเอามาอีกท่านผู้ชมไม่พอตุ่มนี้ก็คือมาสำรอง เติมน้ำเอาไว้ต่อจากนั้นก็มาพักน้ำเนาะพักน้ำเสร็จต่อจากนั้นก็ได้น้ำสะอาดก็ จะเอาน้ำขึ้นไปบนแทงนู่นนะครับบนแทงนู่นน่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ค่อยๆนำน้ำกระจายไปสู่ชุมชนให้ได้ใช้สอยกันได้น้ำสะอาดใช้กว่า ปัจจุบันครับตอนนี้ถอยไปแล้วก็ไป เพื่อที่จะไป เอ่อเอาตุ่มมาเพิ่มเติมอีกที่พี่น้องบริจาคนะครับไม่ได้ซื้อนะตุ่มที่ไปเอามานี่ก็คือ เอ่อในหมู่บ้านในหลังบ้านหลังคาแต่ละเรือนนั้นน่ะ เอ่อเลิกใช้แล้วเมื่อก่อนซื้อ มาไว้ตุนรองน้ำฝนนะครับก็ปัจจุบันก็ไม่ได้มีน้ำฝนไว้ดื่มไว้ใช้ก็เลยนำ มาบริจาคไว้สำหรับใช้กองกลางในหมู่บ้านต่อไปนะครับ สำหรับผลิตประปา ตอนนี้กำลังไปรับมาอีกนะครับที่พี่น้องเขาบริจาคนะครับไปแล้ว